สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายวันที่ 11 มิถุนายน 2567 นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนะคะคือการเจาะเด่นแต่ละรอบพี่น้องสูตรวิ่งรูดแต่ละรอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันแต่ว่าใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วใจขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ใจด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ ทุกคนค่ะสำหรับวันที่ 10 นะคะหุ้นปิดเนาะพี่น้องปิดกับหุ้นจีนนะคะทุกคนวันหยุดประเทศจีนและ ฮ่องกงนะคะทุกท่าน เรามาคำนวณวันที่ 11 เลยแล้วกันเรามารับชมแนวทางวันที่ 11 เลยแล้วกันนะคะขอโทษขออภัยพูดผิดไม่ได้คำนวณให้รับชมนะคะเอาแนวทางมาให้รับชมเลยนะคะ เด่นรอบเช้าวันที่ 11 จะได้อยู่ที่ 6 และ 5 6 นะคะ 6 3 6 8 6 2 6 9 6 0 6 5 5 นะคะทุกท่าน 5 2 5 3 5 8 5 0 5 4 5 7 เด่นรอบบ่ายค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 3 และ 2 3 นะคะพี่น้อง 3 6 3 5 3 3 3 8 3 7 3 1 นะคะ 2 ค่ะพี่น้อง 2 3 2 6 2 5 2 8 20 29นะคะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มาดูค่ะ คู่ตัวเด่น 65 32 63 62 65 52 53 3 กับ 2 รอบบ่าย 36 35 23 26 25ค่ะนี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายค่ะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะใจจะให้เลขเด่นประจำวันแล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชม เหลือรอบละ4คู่นะคะทุกคนวันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นอยู่รอบละ2คู่นะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลข3และเลข8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33นะคะทุกท่านคะสำหรับ FC นะคะวันอังคารใจก็อยากให้เพลาๆนะคะทุกคนทุกวันอังคารหุ้นใจชอบหลุดนะคะพี่น้องลองสังเกตดูก็ได้นะคะมาดูค่ะ6 5รอบเช้าและเลขเด่นประจำวัน3กับ8เป็น6 3 6 8นี่คือ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะติดคู่ตัวเด่น6 3 3 6 5ค่ะ5 3 5 8ติดคู่ตัวเด่น5 3 3 5 3กับ2รอบบ่ายและ3กับ8เด่นประจำวันเป็น3 3 3 8ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน2ค่ะ2 3 2 8ติดคู่ตัวเด่น2 3 3 2นะคะพี่น้องประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้นะคะถ้า FC ชอบก็ตามได้นะคะทุกท่านถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะพี่น้องแล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนนะคะทุกคนคนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะทุกท่าน ค่ะ ทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งนะคะวันที่11มิถุนายน2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ